สถาบันการศึกษาน่าชื่นชม มัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ สร้างศรัทธาไฟหาคุณธรรม ความรู้นำคู่ศักดิ์ศรีทุกชีวัน เราร่วมฝันร่วมผูกพันชั้นน้องพี่ สร้างความดีสมดังที่ครูสร้างสรรค์ มีวินัยได้เรียนรู้อยู่ครบครัน ความ
โรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์แยกเดิมชื่อโรงเรียนประชาบาลตำบลสวนหลวงสอง สุเหร่าบ้านป่า เริ่มก่อตั้งขึ้นบริเวณมัสยิดนูรุลอิสลามตำบลสวนหลวงอำเภอพระโขนงจังหวัดพระนคร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เปิดเรียนครั้งแรกเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นางโสมนาคนาวา นายลีมมะลูลีม นายฤทธิ์ฤทธิ์มัด นางหนับหมัดต่อเย็บ ได้ร่วมกันอุทิศที่ดินจำนวนสองไร่สามงานสี่สิบตารางวา ให้ปลูกสร้างอาคารเรียน โรงเรียนจึงย้ายมาสร้างในที่ดินผืนใหม่เป็นอาคารไม้สองชั้น ด้วยการร่วมทุนร่วมแรงกันของประชาชนในท้องถิ่น และได้โอนเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลกรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่หนึ่งเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยแปด โดยเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโรงเรียนเทศบาลสุเหร่าบ้านป่า ต่อมาเทศบาลนครกรุงเทพได้รื้ออาคารไม้หลังเก่า และสร้างใหม่เป็นอาคารไม้สองชั้นที่แข็งแรงกว่าเดิม วันที่สิบสองกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบสอง เทศบาลนครกรุงเทพสร้างอาคารเรียนต่อจากอาคารไม้หลังเดิม เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์ วันที่สองมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปด คุณนายชแลมสุวรรณปกรณ์และนายชัดรัตนราชผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้ร่วมกันบริจาคทรัพย์ส่วนตัวสร้างอาคารไม้สองชั้นหกห้องเรียนเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งอาคาร ต่อมาปริมาณนักเรียนเพิ่มขึ้น ห้องเรียนไม่เพียงพอ กรุงเทพมหานครจึงจำเป็นต้องรื้ออาคารไม้ทั้งหมด เพื่อปลูกสร้างอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กสี่ชั้นขึ้นแทนที่ ต่อมาชุมชนบริเวณโดยรอบโรงเรียนได้ขยายตัวอย่างรวดเร็ว เพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง ชุมชน สาม มัสยิด ประกอบด้วย มัสยิดนูรุลอิสลาม มัสยิดราวดอติลญันนะห์ และมัสยิดอันวารุลอับรอด ชาวบ้านที่อาศัยในทุกๆชุมชนมีความต้องการให้โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์เปิดเป็นโรงเรียนมัธยม ขยายโอกาสทางการศึกษา เพื่อรองรับเด็กในชุมชนให้ได้เรียนทั้งสายสามัญและศาสนาควบคู่กันไป เพื่อเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายและเวลาในการเดินทาง อิหม่ามฮัมดะห์นาคนาวาเป็นผู้หนึ่งที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา และห่วงใยในอนาคตของเด็กๆในชุมชน จึงอุทิศที่ดินจำนวนสองไร่หนึ่งงาน แปดสิบสาม ตารางวา มูลค่าประมาณ เก้าล้านแปดแสนสามหมื่น บาท อยู่ห่างจากโรงเรียนหลังเดิมประมาณ สามร้อย เมตร เพื่อสร้างโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาให้แก่เยาวชนในชุมชน ทั้งยังมอบเงินช่วยเหลือกิจการต่างๆของโรงเรียนด้วยดีตลอดมา ด้วยวัย เจ็ดสิบ ปี ท่านอิหม่ามฮัมดะห์นาคนาวา ผู้ถือคติประจำใจว่ามีแต่ให้ไม่มีการรับ ได้ใช้ชีวิตสมถะ รู้จักความพอเพียง เรียบง่าย มีความสุขกับครอบครัวที่อบอุ่นตามแบบอย่างวิถีชีวิตอิสลาม ท่านได้อุทิศตนให้แก่การสอนศาสนานานถึง สี่สิบ ปี เป็นอิหม่ามมัสยิดอันวารุลอับรอด สามสิบ ปี จึงถือได้ว่าท่านเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่สถาบันศาสนา ประเทศชาติ และชุมชนอย่างมากมาย ขอให้เอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประทานสิ่งที่ดีงามให้แก่ท่านและครอบครัวตลอดไป
ขออนุญาตมอบ ใบประกาศเกียรติคุณนะครับ เป็น การที่แสดงให้เห็นถึงว่าท่านมีจิตศรัทธาในการที่มอบ ที่ดินเกือบเกือบสามไร่มูลค่า แปดเก้าล้านบาทให้กรุงเทพมหานคร เราจะดำเนินการตามวัตถุประสงค์ ให้เริ่มลงมือก่อสร้างได้ภายในสามปี
โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์จึงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาแห่งแรกในเขตสวนหลวง ซึ่งได้เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นก่อนประถมศึกษา จนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า กรุงเทพมหานครได้อนุมัติให้ขยายชั้นเรียนจากมัธยมศึกษาตอนต้นถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยการประสานงานของคณะกรรมการสถานศึกษา และดอกเตอร์วัลลภ สุวรรณดี รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มูลนิธิร่วมกตัญญูได้บริจาคอาคารเรียนหนึ่งหลัง เป็นอาคารแบบสนสสามห้าแปด จำนวน แปด ห้องเรียน มูลค่า หกล้านหกแสนบาท โดยมีนายไพรินทร์ อัห์มัดตอเฮด ศิษย์เก่าของโรงเรียนเป็นผู้ประสานงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้สร้างอาคารอเนกประสงค์ชั้นเดียวหนึ่งหลัง พร้อมลานคอนกรีต เป็นงบประมาณของกรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้สร้างลานคอนกรีต และสร้างโครงเหล็กหลังคาเมทัลชีต ด้านหลังอาคารมูลนิธิ สร้างลานคอนกรีตอเนกประสงค์ต่อจากพื้นสนามเดิม และโครงเหล็กหลังคาเมทัลชีตคลุมสนามด้านหน้าโรงเรียนทั้งหมด โดยการแปรญัตติของนายณัฐวุฒิ หมัดนุรักษ์ สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตสวนหลวง นายสามารถทรัพย์พจน์ ประธานกรรมการโรงเรียนประถม และโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ เป็นอีกผู้หนึ่งที่ให้การสนับสนุนกิจการของโรงเรียนด้วยดีมาโดยตลอด ท่านเป็นผู้ประสานงานกับองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงชุมชน เครือข่ายผู้ปกครอง และบริจาคทุนทรัพย์ให้กับกิจการการศึกษาของโรงเรียนในทุกๆด้านเสมอมา
โรงเรียนนาคนาวาอุปถัมภ์เปิดเป็นโรงเรียนมัธยมขยายโอกาสในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีนางกัลยาพลีรักษ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีนายสมหมายราชพันแสนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีนางนวลตากาญจนวงศ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และแยกตัวเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาตามมติการประชุมครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยคณะกรรมการกรุงเทพมหานคร ประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา สังกัดสำนักการศึกษา กรุงเทพมหานคร ชื่อโรงเรียนมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีนายประสงค์เชื้อขำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวลดาวัลย์นิวาสวัฒน์ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันมีนางสาวเพ็ญลักษณ์บุญความดี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวเพ็ญศรีอ่อนสูง เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก มีครู สี่สิบสอง คน นักเรียน หกร้อยหกสิบ คน นักการภารโรง สาม คน แม่ครัว สาม คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นมีสายชั้นละ ห้า ห้องเรียน ตามความถนัดและความสนใจของนักเรียน ได้แก่ วิทย์คณิต คอมพิวเตอร์ นาฏศิลป์ การงานอาชีพ และภาษาอาหรับ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มี หก แผนการเรียน ได้แก่ วิทย์คณิต ศิลป์คอมพิวเตอร์ อังกฤษจีน อังกฤษคณิต อังกฤษสังคม และนาฏยศิลป์ ด้วยความเข้มข้นของสายเลือดเทาเหลือง โรงเรียนได้พัฒนาเจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับ มีเกียรติยศชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป นักเรียนประสบความสำเร็จทั้งด้านการเรียนและการทำงาน คณะครูผู้มากด้วยความรู้ความสามารถ ต่างทุ่มเทแรงกายแรงใจ ภายใต้การบริหารงานที่เข้มแข็ง มุ่งมั่นและเที่ยงตรงของผู้บริหาร เพื่อนำนาวาลำนี้มุ่งสู่จุดหมายที่เราชาวมัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ใฝ่ฝันร่วมกัน
สถาบันการศึกษาน่าชื่นชม มัธยมนาคนาวาอุปถัมภ์ สร้างศรัทธาไฟหาคุณธรรม ความรู้นำคู่ศักดิ์ศรีทุกชีวัน เราร่วมฝันร่วมผูกพันฉันน้องพี่ สร้างความดีสมดังที่ครูสร้างสรรค์ มีวินัยได้เรียนรู้อยู่ครบครัน ความสัมพันธ์นั้นล้ำค่ากว่าสิ่งใด เลือดเทาเหลืองเข้มข้นยิ่งนัก รวมใจพักกษัตริย์ศาสตร์ชาติยิ่งใหญ่ ประดูสูงสวยเด่นงามเหลืองสดใส ล้อมกายใจสามัคคีมีพลัง จากวันนี้แม้ก้าวไปในโลกกว้าง บนเส้นทางทุกสุขใดไม่สิ้นหวัง ขอสัญญาจะรักษาความดีดัง ที่สอนสั่งเสริมชีวิตศิษย์มีครู